เอาคุมให้มันมีความอุ่นร้อนเยอะๆ
มาแล้วถั่วงอกบ่งไว้สองวัน กินได้เลยบ่
ได้ ได้
จะทำไงเอาเปียกมันออก
เออมาใส่น้ำมันก็เขย่าเขย่าเปียกมันก็ออกแล้ว สองวันเนี่ยสองวันน่ะ นี่สั้นหนึ่ง นี่ นี่ มื้อแลงก็กินได้แล้วนี่กินตอนนี้ก็ได้เนี่ย
บ่งไว้สองวัน กินได้เลย
ยังถึงสองวันแล้วซ้ำมีแต่ว่าตะหวานหวานเดียวแล้วซ้ำ
สองแล้ว
หา
น้ำผมผมเขย่าเขย่าก็ออกแล้วเหรอ
นี่ เออหมออันนี้ก็ไปเหใช้น้ำก็เขย่าเขย่านี่
อืม
อีกินตัวปลานี่ก็ได้แล้วกินได้ยาวก็นี่ก็ได้ ยาวประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวดู ยาวประมาณนี้
โน่เด็ด
อุ้ยบ่เจ้าบ่อ้วนเนาะ อืมยาวประมาณนี้
ละได้ไปเขย่าน้ำ กินได้